สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เพจ อีคำล่วงลูกสาวลาอีแม่สิพาไปเที่ยวแม่สอดจังหวัดตาก เว้าแล้วก็เว้าข้อยก็บ่เคยไปพี่น้องก็ติดตื่นเต้นแหน่จักหน่อยได้ก็บ่เคยไป ที่รู้คร่าวๆก็คือเป็นเป็นจังหวัดหรือเป็น อำเภอที่ติด เป็นชายแดนติดกับพม่ารู้แต่ส่ำนั่นล่ะจักเพิ่นสิพาข้อยไปขายก็บ่จักนี่หั้น นั่นล่ะเพิ่นสิพาข้อยกลับข้ามฝั่งไปส่งก็บ่จักข้อยก็บ่รู้คือกัน โดยเรา สิไปรอบนี้คือบ่ได้มีการวางแผนหรือบ่ได้มีเตรียมการแต่เลยเลย ก็คือคิดได้แล้วคือไปเลย ค่ะก็บ่มีการจองโรงแรมบ่มีการที่พักระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณ ห้า ชั่วโมง ประมาณ สี่ร้อย กว่ากิโลค่ะ อันนี้เป็น ใกล้สิฮอดในเมืองแล้วค่ะ มืดแล้วเริ่มมืดแล้ว อันนี้เป็นเป็นเป็นเส้นทางที่ข้ามเข้าจากตัวเมืองไป ไปแม่สอดค่ะเราคิดไว้เราสิไปพักอยู่แม่สอดเลย มันก็สิมืดแหน่จักหน่อยค่ะ ถนนหนทางก็กระบุ่มกระบำดีแน่ มีไฟแน่สว่างแน่ แต่ว่าบ่แนะนำให้เดินทางตอนกลางคืนนะคะ ค่อนข้างสิอันตราย แล้วมันก็บ่ค่อยมีรถค่ะ ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกใหญ่ค่ะ มันมันสิแบบอันตรายสำหรับคนเดินทางเราบ่ชินทางนำค่ะ ถ้าเราขับรถเร็วหรือขับแบบถ้าสมาธิเราขาดไปหน่อยนึงนี่ก็สิโอกาสพลาดก็สิมีค่ะ มันก็สิมีไฟเป็นเป็นบางช่วงเป็นบางจุดค่ะ ตลอดตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมงที่เราจะข้ามฝั่งไปที่ที่เดินทางจากตัวเมืองไปแม่สอดใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิมีด่านตรวจกับ ประมาณ สามสี่ ด่านค่ะ เพราะว่า รถที่เราไปเนี่ยมันเป็นรถเป็นรถกระบะ แล้วเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเป็นรถที่ต้องการของของของตลาดฝั่งพุ้นเขาย้านเรา เราเอารถลักลอบหรือเอารถข้ามฝั่งไปค่ะ เขาก็ตรวจดีอยู่ได้เขาก็ขอเบิ่งเอกสารเอกสารเรา เราก็แต่จริงๆเราก็ให้เพิ่นเบิ่งปกติเราก็บ่ได้ย้านกันเลยเนาะ เราก็ให้เพิ่นเบิ่งปกติ เดี๋ยวเราสิไปพักอยู่แม่สอดแล้วก็ตื่นเช้ามาเราสิไปเบิ่ง Good morning ค่ะ อ่ามาต่อจากคลิปเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนเราก็ได้ที่พักเข้าห้อง นอนก็ประมาณ เกือบสามทุ่มค่ะ ได้พักผ่อน เราได้ที่พัก คืนละหกร้อยยี่สิบบาท มีอาหารเช้านำได้ เพราะว่ามันก็พอฟังอยู่ได้ราคานี่ฮั่น ห้องพักก็ดีสะอาดสะอ้านอยู่ เราก็ตื่นเช้ามาแล้วก็มากินข้าวเช้าประมาณหกโมงครึ่งค่ะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว วันนี้ วางแผนกันไว้ว่าสิมา ขี่รถตอนเช้าๆมาเลาะเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นค่ะ ว่ามันเป็นแบบหรือว่ามันคือกันกับอยู่บ้านเราอยู่บ่ อันนี้สิเป็นหอนาฬิกาบ้านเพิ่นค่ะ แล้วก็สิมี ตอนเช้าๆเด็กน้อยนักเรียน แล้วก็สิมีรถรถก็สิหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่าคนออกมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มี มี เอ้ย มีรถสามล้อของบ้านเฮาพร้อมเด้พี่น้อง นี่รถสามล้อบ้านเฮาแล้วเฮาก็สิ พากันไปเบิ่งวัด วัดอยู่นำ ตัวเมืองเพิ่นนี่เท่าที่ค่อยเบิ่งหั้นก็ประมาณ สามสี่ วัดค่ะ อ่า วัดของเพิ่นก็สิเป็นทรงเจดีย์แล้วก็มีทรงคล้ายๆแบบพม่าผสมผสานกับวัดไทยเฮา ก็สิแบบ ถ้าค่อยว่าก็แต่ละแต่ละวัดก็มีเสน่ห์หรือมีความสวยงาม ก็มีโบสถ์มีพระมีพระพุทธรูปมีตะลือคล้ายๆบ้านเฮาค่ะ ยังไปเบิ่งกัน หลังจากเฮาออกจากวัดในเมืองมาเนาะเฮาไปได้แค่วัดเดียวค่ะ เพราะว่าอันคุณซีรีส์เพิ่นพาเฮาไปลงซ้ายลงซ้ายลงขวาอยู่เฮาก็เลยตัดสินใจออกมา ออกมาเบิ่งวัดอยู่ข้างนอกค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศสองฝั่งทางของของนอกเมืองเพิ่นแหน่จักหน่อยก็สิเป็นป่าอ้อยเป็น ป่าบักสลีบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ลมเย็นๆ เปิดกระจกออกมาลมเย็นเย็นสบายค่ะ สิบ่ค่อยหนาวปานใด บรรยากาศสองฝั่งทางเพิ่นค่ะ ก็สิถนนหนทางมันก็ พอเบิ่งอยู่ได้ พอไปพอมาอยู่ค่อยว่านี่หั่น เดี๋ยวเฮาสิมุ่งหน้าไป ไปวัดอีกวัดหนึ่งค่ะ แต่ว่าวัดตัวนี้หั้นเบิ่งจากรูปภาพนี่คืองามงามแฮงค่ะ เดี๋ยวเราเฮาสิไปเบิ่งกันว่ามันงามสมสมที่เพิ่น ไอ้ถ่ายรูปออกมาเบิ่งมาให้เฮาเบิ่งอยู่ อันนี้ถึงแล้ววัดไทยพัฒนารามนะคะ เป็นวัดที่อยู่นอกเมืองบ่ไกลจากตัวเมืองแล้วได้ค่ะ งามแฮงค่ะ สีทองเหลืองอร่ามสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงวัดไทยแล้วนะคะ วัดไทยวัฒนารามคือจะบอกว่าสวยมากงามอหลีค่ะ เดี๋ยวมาให้เบิ่งงามงามแบบสีทองเหลืองอร่ามนี่ เห็นสะท้อนกับแสงนี่แบบงามคักค่ะ
อืม
เดี๋ยวมาให้เบิ่ง นี่ค่ะ ที่วัด จะบอกว่าสวยจริงๆค่ะ สีทอง ตอนนี้ก็จะมีลูก ประชาชนเพิ่นมา ทำบุญมาไหว้สักการะ ค่ะ รอบๆของวัด งามแฮงค่ะ สีทอง เราจะเข้าไปเบิ่งข้างใน ว่ามีอะไร
อันนี้อันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้เป็น
เป็นโบสถ์เหรอคะ
เป็นโบสถ์เออเป็นที่อันนี้ไม่มีอะไร
แบบ เราจะไปทางนี้ใช่ไหม
ด้านหลัง อ๋อแต่ว่าเขตนี้เขาไม่ให้เข้าอ่ะ
สวยเนาะ
ช่วงนี้เขาไม่ให้เข้าเนี่ยเดินได้แต่ข้างนอก
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้มันโควิดไง
ช่วงโควิด
ปิดหมดเลยนะ
อลังการ
สวยสวย เทพทันใจนี่ ขอพร
เราจะมาขอพรนะคะ
อ๋อนี่ที่มีที่พม่านะเทพทันใจเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์
ขอพรเทพทันใจ เราจะจะไปเดินเบิ่งบรรยากาศรอบๆของวัด
อ๋อนี่วันพฤหัส ที่เกิดวันอะไรวะ
เป็นเป็นวัด พระธาตุประจำวันเกิดวันพฤหัสนะคะ
ของพี่วัน พระราหู อยู่วันนะ โอ้พระนอนเนี่ยที่องค์ใหญ่เนี่ย
โอ้
โอ้
ทุกคน
ใหญ่ใหญ่สวย
พระนอนองค์ใหญ่ค่ะ นี่องค์ใหญ่มาก ไปดูใกล้ๆไป
พระนอนเก้าสิบสามศอก
โอ้โห ใหญ่มากค่ะ พระนอนเก้าสิบสามศอก หลังจากย่างอันเบิ่งรอบๆของวัดความสวยงามของบ้านเราก็แวะ ไหว้องค์เทพทันใจค่ะ เทพทันใจแห่งเจดีย์ชเวดองของพม่านะคะ มีหลากหลายอาชีพที่เพิ่น สถานเป็นพ่อค้าแม่ค้านักการเมืองดารานักแสดง เพิ่นมีความเชื่อกันว่าเพิ่นได้กราบไหว้และขอพรสิได้สมหวังรวดเร็วทันใจตามชื่อของเพิ่นนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ